เพราะว่าเนื้อที่นั่นมันดีมากนะคะ เป็นหมูกระทะที่แบบเนื้ออร่อยมากทุกคนมันแบบอร่อยมากๆ คือแบบยกให้เป็นร้านหมูกระทะโปรดในดวงใจ เนื้อวากิวที่เราสั่งมา มันจานละ150เองนะ มันฉ่ำมาก สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะกลับมาทำคลิปกินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเบลก็จะไปกินหมูกระทะนะคะ ซึ่งเป็นหมูกระทะที่ร้านที่เบลกินประจำมากๆ ก็คือไม่ได้ร้านแบบที่แบบว่าลงเพจอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเบลก็มีเพื่อนพาไปกินแล้วรู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่าเนื้อที่นั่นมันดีมากนะคะ เป็นหมูกระทะที่แบบเนื้ออร่อยมากทุกคนมันแบบอร่อยมากๆ คือแบบยกให้เป็นร้านหมูกระทะโปรดในดวงใจ เราก็เลยจะพาทุกคนไปแบบกินแล้วก็รีวิวให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยอยู่แถวรังสิตเบลรู้สึกว่าเบลยังไม่ค่อยทำแบบคลิปแบบกินแถวรังสิตพวกร้านดงร้านเด็ดอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านที่เบลมองว่ามันอร่อยแล้วเบลก็ชอบมากนะคะ ทุกคนแล้วเราไปกินหมูกระทะกันตอนประมาณ4 โมงรู้สึกเราเริ่มกินหมูกระทะกันเร็วมากเพราะเราไม่ได้กินข้าวนะคะ ทุกคนเพื่อกินหมูกระทะวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปร้านหมูกระทะกัน
กูถ่ายมึงอยู่กูถ่ายมึงอยู่
ใช่เหรอ
เออกูถ่าย
อ๋อร้อน ทุกคนร้านนะคะ ชื่อร้าน
ทองเหลือง
รถเต็มเลย ชื่อร้านหมูกระทะทองเหลืองนะคะ ทุกคนเรามาตอนที่แบบว่าเหมือนร้านเขาแบบเพิ่งจะเปิดแต่ร้านมันเปิดตั้งแต่เที่ยงแล้วนะแต่ส่วนใหญ่คนเขาจะมากินตอนเย็นอะ แกกินอะไร
กินหมู
เอาหมูอันนี้ปะอยากกินอันนี้ใช่ปะ
อืม
เอาชุดหมูสไลด์ค่ะ
ค่ะเพิ่ม100ลูกค้าจะได้ทั้งหมูหมักด้วยแล้วก็ได้ส่วนพวกเป็นตัวลม
อ๋อพอดีเพื่อนไม่กินหมูหมัก
อ๋อค่ะเปลี่ยนเป็นหมูสไลด์หมดเลยก็ได้นะคะ
จริงเหรอคะ
เนี่ยค่ะเพิ่มเสียดายค่ะเพิ่มแค่100เดียวเงี้ยเราก็ได้แบบ
อ๋อ พอเลือกได้
ได้ค่ะแล้วตัวเนี้ยหมูหมักเนี่ยเปลี่ยนเป็นสามชั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นสันคอก็ได้เงี้ยค่ะ
อ๋อ งั้นเอาหมูหมักเปลี่ยนเป็นสามชั้น
สามชั้นหมดเลยแล้วก็ไม่เอาตับ
แล้วหนูก็เอาเพิ่มเอาเป็นเนื้อวากิวอะค่ะ
ได้ค่ะ
ถาดหนึ่ง
ค่ะ
เอายูสุโซดา
ยูสุวันนี้มียูสุน้ำผึ้งอย่างเดียวค่ะมียูสุน้ำผึ้งมีส้มเสาวรสนะคะมีบ๊วยมีเก๊กฮวยมีชาดำชาไทย
เอายูสุน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เก๊กฮวยหนึ่งยูสุหนึ่งนะคะ
น้ำเปล่าด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ เราจะบอกว่าเรามาจ่ายตังค์กินเองหลายรอบแล้ว แต่วันนี้เราอยากแบบมาบอกทุกคนว่ามันอร่อยมากนะคะ ร้านนี้เขาจะมีกะหล่ำมาให้ฟรีนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำจิ้มสองอัน อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบ หมูกระทะอันนี้จะแบบซีฟู้ดนิดนึงอ่ะ แต่เบลจิ้มสองอันเลยเพราะว่าอร่อยทั้งสองอันนะคะ อันนี้คือเนื้อนะคะทุกคน เนื้อวากิวของเราทุกคนดูแบบความเนื้อดิมันแบบ มันดีมากเว้ยจริงๆแล้ว
มีอะไรเงา
อันนี้เขาจะมีน้ำจิ้มที่เอาไว้จิ้มนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันหกไปแล้วช่างมัน เดี๋ยวลงเนื้อ เราไม่เคยเจอร้านหมูกระทะที่ไหนแบบเนื้อดีขนาดเนี้ย คนกินเนื้อคือแบบ ห้ามพลาดอ่ะของจริง เป็น feel แบบหมูกระทะคาเฟ่นิดนึง นี่นะคะทุกคนเราก็จะ จิ้มเนื้อกับอันนี้
แป๊บนึง
อร่อยมาก อร่อย น้ำจิ้มที่นี่กินแล้วรู้สึกว่า healthy อะทุกคนเวลากินอะ มันอร่อยแต่ว่ามันดูรสไม่จัดมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
สวย
อันนี้ค่อยดูแบบว่าเป็นหมูกระทะหน่อย รีวิวอะไรดีอะ แบบเป็นคนพูดได้แต่ว่าอร่อยมาก ส่วนตัวเป็นชอบน้ำจิ้มอันเนี้ย ชอบน้ำจิ้มที่แบบว่ามันเหมือนซีฟู้ดนิดนึง อร่อย รู้สึกว่าถ้าตอนนั้นเรามาเรารอคิวใช่ปะแต่ถ้ามาแบบดึกๆอ่ะคนน่าจะเยอะทุกคน ร้านนี้มันเหมือน feel หมูกระทะในบ้านสมัยก่อนนิดนึงอ่ะแบบจีนๆหน่อยๆ แบบ feel ดีมาก ร้อน ดูก็รู้ว่าชอบกินผักขนาดไหน จะบอกว่าที่เนี่ยแบบ ด้วยความที่มันชื่อร้านแบบกระทะทองเหลืองอะไรอย่างงี้ใช่ปะพวกช้อนตะเกียบพวกอะไรอย่างเงี้ยแม่งแบบว่าเป็นสีทองหมดเลยเก้าอี้ก็เป็นสีทองนะคะ เพราะว่าเป็นแบบธีมร้าน อันนี้แบบหมูสามชั้นก็อร่อย อ่ะสลับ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 กระทะกับหน้าตัวเอง คือเนื้อมันแบบมีน้ำมันด้วยทุกคนถ้าดูดีๆมันจะแบบ มันฉ่ำมาก เนื้อกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเนื้อวากิวที่เราสั่งมามันจานละ150เองนะ แล้วแบบให้มาเยอะมากคือจานหนึ่งมีประมาณ10กว่าชิ้นได้นะคะทุกคน เบลว่าแบบเกิน10ชิ้นอะ ประมาณ10กว่าชิ้นนะคะ ซึ่งแบบราคาดีมากเนื้อวากิว ใครใส่เนื้อก็คือแบบ ต้องกิน เนื้อโคตรฉ่ำบอกเลย เย้ มีอะไรลงไปด้วย ควันเยอะมากแม่ ทุกคนต้องดูจนกว่าทุกคนจะลุกไปต้มมาม่านะคะ <laughs> อร่อยมาก อันนี้คือผักกับไข่ ขอดูหน่อย ทุกคนดู เพื่อนจะทำน้ำจิ้ม โอ้โห เผ็ดอะ เนื้อชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคน กินเนื้อหมดเลยถาดเดียวของเบล ชิ้นสุดท้ายนะคะ อร่อยมาก ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากร้านอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่ากินเสร็จแล้วทุกคนก็เรากินไปทั้งหมด681 บาทนะคะก็ถือว่าโอเคนะจริงๆมันกินเยอะพวกเรากินเยอะมากเว้ยคือแบบว่า กินเยอะแบบกินเยอะจริงๆอะทุกคนเพราะว่าเบลสั่งชุดหมูใหญ่แล้วก็สั่งเนื้ออีกคือตอนนี้แบบ โอ้แน่นท้องมากเลยทุกคน ทั้งหมด 681 บาทนั่นแหละ ก็ถ้าใครอยากมากินตามก็ มากินได้นะคะ อยู่ตรงรังสิตคลอง1นะคะ ชื่อหมูกระทะทองเหลือง วันนี้เป็นการกินแบบชิลๆนะคะ แค่มากินหมูกระทะให้ดูแบบเรียบง่ายสบายๆหมายถึงว่าคนถ่ายอะนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับบ้านเราทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็มา กินให้ดูแบบหิวๆเล่นๆ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าอยากให้กิน อะไรอีกก็คอมเมนต์มาบาย โอ้ย